สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็มีเหตุการณ์แม่งเหมือนในหนังเลยอะ เหมือนในหนังจริงๆนะครับเหตุเกิดที่สุพรรณบุรีครับ คือก็มีรถเก๋งคันหนึ่งนะและรถปิกอัพคันหนึ่งนะ เขาก็ขับคู่กันมานะ ขับกันมาเสร็จปุ๊บ รถเก๋งเขาเบรกเว้ย เนี่ยครับคนมันจะถึงที่ตายมันก็ตายรถเก๋งเบรกปุ๊บ รถปิกอัพก็เบรก ก็อยู่ห่างกันนะ ห่างกันพอสมควรนะ แล้วรถเก๋งก็เปิดประตูลงไปเหมือนเขาจะเอาเรื่องไง มาจะเอาเรื่องแบบเอ้ยอะไรเงี้ยปุ๊บ ไอ้รถปิกอัพมันยิงเลยตูม ตูมแรกไม่โดนเว้ยรถเก๋งก็ฉากหนีมา ฉากหนีมาแล้วก็ไม่รู้ ใจถึงมากๆเลยปืนก็ไม่มีนะก็เดินไปอีก มันยิงอีกปึ้งหนึ่งตัดขั้วหัวใจตายเลยตายคาที่เลย แบบตายสนิทเลย นะไอ้นั่นก็ขับรถปิกอัพไป ไม่ได้ลงจากรถเลยนะ แค่แบบ เปิดประตูแล้วก็เอื้อมมือมายิง แล้วแม่งโคตรแม่นเลย แม่นจริงๆอ่ะไม่รู้ฟลุกหรือแม่งเป็นนักแม่นปืนก็ไม่รู้นะ แล้วปรากฏว่ามาตอนแรกก็คิดว่า บาดกันไปบาดกันมาแต่ปรากฏว่าไม่ใช่หรอกครับ คนสองคนนี้เขามีเรื่องกันมาก่อน และคนที่ตายก็ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคนที่ตายชื่อคุณทวัฒน์ ใจอดทนนะครับอายุ47ปีเลยนะที่ตาย คนที่ตายก็มีประวัติก็เพิ่งพ้นโทษมาได้ปีกว่า ก็ไป ก็เกี่ยวกับยาเสพติดเก็บกู้นอกระบบเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สันนิษฐานนะยังอยู่ในขั้นสันนิษฐานว่าน่าจะมีการ ทับเส้นในการทำธุรกิจกันไม่ว่าจะเรื่องการปล่อยเงินกู้นอกระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดหรือเป็นเรื่องชู้สาวก็มีอยู่3ประเด็นนี่นะครับตอนนี้ตำรวจเขากำลังสืบสวนสอบสวนอยู่แต่ก็ คงจะสืบสวนสอบสวนไม่ได้หรอกครับคือถ้าเกิดว่าจับไอ้คนที่ยิงได้ ก็จะรู้แล้วครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงไปยิงเขาได้ยังไงคนที่ยิงก็คือคุณนพรุตครับ นะ คนนพรุตก็คือสองคนก็คือไม่ได้ธรรมดาทั้งคู่เลยมีประวัติก่ออาชญากรรม น่าจะทั้งคู่เลยนะ แล้วยังไงอ่ะ ปรากฏว่าตำรวจก็ไปตามจับวรุษเนี่ย นพรุตไม่ใช่วรุษตามจับ ไปค้นที่บ้านไปนู่นไปนี่แล้วก็ไปเจอตัวครับ เจอตัวก็คือนพรุตเจอตัวเจอตำรวจก็เปิดฉากยิงเลย ยิงตำรวจก็ ยิงสวนมาก็เสียชีวิต ก็เลยไม่รู้ว่ายิงเพราะอะไรเพราะว่าไอ้คนที่จะมาถามมาชื่อนพรุตอ่ะ ก็ตายไปแล้วตายตามกันไปแล้ว นั่นแหละครับ เอาแล้วผมมาพูดเรื่องนี้ได้ยังไงมาพูดเรื่องนี้ทำไมคือเรื่องมันเป็นเท่านี้เองครับ ที่มาพูดก็คือว่านี่คือการวิสามัญฆาตกรรมครับ การวิสามัญฆาตกรรมนะครับมันก็คือการที่ ผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยหรือโจรเนี่ยนะครับ เปิดฉากยิงตำรวจก่อน และตำรวจก็ ยิงสวน นั่นแหละครับคือการวิสามัญ นะ ถ้าเกิดว่าไปตามจับโจรจับผู้ร้ายแล้ว มันยังไม่ได้ยิง ตำรวจนะตำรวจไปยิงก่อนไม่ได้ถ้าไปยิงก่อนเป็นการทำเกินกว่าเหตุครับ แต่เราก็ไม่สามารถรู้หรอกว่าวิสามัญหรือทำเกินกว่าเหตุถ้าเกิดว่าไอ้ผู้ต้องหาหรือโจรนั่นมันมีปืนครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์เล่าความรู้ให้ฟังผมไม่เคยเป็นโจรนะ มีแต่เฉียดเฉียด ผมไม่เคยเป็นตำรวจนะแต่ผมมีเพื่อนเป็นทั้งตำรวจมีเพื่อนทั้งเป็นทั้งโจร ตำรวจก็เป็นตำรวจเทานะ พวกตำรวจสายสืบพวกตำรวจ ไว้ผมยาวนะ เขาเรียกไว้ผมยาวอะ ยาวเป็นฮิปปี้อะนะตำรวจพวกนั้นน่ะไม่เคยแต่งเครื่องแบบแต่โจรเนี่ยมีเพื่อนเยอะมากๆจะเล่าให้ฟังตามประสบการณ์ที่มีอยู่นะ ว่า วิสามัญ ฆาตกรรมคือยังไงวิสามัญฆาตกรรมก็คือที่บอกไปนั่นแหละครับง่ายๆไม่มีอะไรครับ และมันไม่ได้สิ่งที่ดีมันไม่ได้สิ่งที่น่าจะคุยโมนะ ผมไม่เห็นมีตำรวจ สักกี่คนนะที่มาคุยโมว่าวิสามัญฆาตกรรมคนนู้นคนนี้คนนั้นส่วนมากเขาจะเงียบนะ เขาจะไม่พูดนะ แล้วบางครั้งเราไม่รู้ด้วย ว่าเขาคือใครนะ เอาวิสามัญฆาตกรรมปลอมก่อนดีกว่า ไม่ใช่ปลอมเอาปลอมเนี่ยจะเล่าให้ฟัง ตัวอย่างนะนี่ตัวอย่างเคสตัวอย่าง case study ของจริงผมคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาแล้ว นะ อันนี้เพื่อนผมเลยไม่ได้คุยกับเหตุการณ์นี่เพื่อนผมเลยไอ้ชัยเนี่ยอยู่เพื่อนอยู่ในโต๊ะสนุกด้วยกันเนี่ย แดกเหล้าอะไรด้วยกันเนี่ยไอ้ชัยเนี่ยมันเป็นพวกลักทรัพย์ เขาเรียกว่าโจรหรือเปล่ามันไม่ถึงโจรนะมันเป็นคนลักทรัพย์มันก็อาชีพมันก็คืองัดบ้านงัดรถ นะแล้วก็เอาของเขามาขโมยของเขามา แล้วมันก็มักจะทำคนเดียว อย่างเก่งก็สองคนมีคนดูต้นทางให้สักคนหนึ่ง นะ วันหนึ่งมันก็มานั่งกินเหล้ากับผมที่คาเฟ่แห่งหนึ่งแถวแถวดินแดงอ่ะ แล้วมันยังจะขายแหวนเพชรผมเลย ผมก็จะซื้อมันเลยนะแหวนเพชรมันก็ขโมยเข้ามานั่นแหละ คือถ้าผมซื้อมันปุ๊บยังไม่จ่ายเงินใช่ไหมผมก็จะได้ฟรีอ่ะแต่ไม่รู้มันจะตามมาทวงมาหลอกหลอนผมหรือเปล่า หรือผมจะโดนจับไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะมันเป็นการรับซื้อของโจร ปรากฏว่าหลังจากกินเหล้ากับผมปุ๊บแล้วมันก็หายไปเลย หายไปเลยไม่มาโต๊ะสนุกเลย ผมก็คิดว่ามันคงไปทำงานมันคงไปงัดบ้านงัดรถใคร ปรากฏว่านั่งดูโทรทัศน์อยู่ ในโต๊ะสนุก โต๊ะพีเพิลเนี่ยแหละ ก็ปรากฏว่าช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อขุนออกข่าว ว่า มีโจรเนี่ย ดวลปืนกับตำรวจในซอยเปี่ยว แล้วก็โดนวิสามัญฆาตกรรม นะก็ไปดูไอ้ใครวะ ไอ้ชัยเพื่อนผม หนึ่ง มันไม่เคยมีปืน ข้อที่สองมันยิงปืนไม่เป็น แต่ มันยิงปืนสู้กับตำรวจ นะตะหงิดตะหงิดใจไหม อ่ะนั่นกรณีไอ้ชัยเพื่อนผม ป่านนี้ก็คง กลับมาเกิดมั้งคงไปตกนรกสักพักหนึ่งก็กลับมาเกิดแล้วมั้งไอ้ชัยเนี่ย กรณีที่สองอันนี้เป็นเพื่อน ของรุ่นพี่ผม นะ ก็ปรากฏว่าข่าวออกมาคือ พี่คนนี้ ดวลปืนกับตำรวจ คือตำรวจไปล้อมบ้านตำรวจไป10 กว่าคนไปล้อมบ้าน และเพื่อนพี่รุ่นพี่ผมคนนี้ออกมาเพื่อนรุ่นพี่ผมออกมาแล้วกราดยิงตำรวจแล้วก็โดนตำรวจยิงสวนกันไป ตาย เสียชีวิต ปรากฏว่า รุ่นพี่ผมบอกว่า ไม่จริง ไอ้นี่มาโดนอุ้มไป ก่อนแล้ว แล้วไงรู้ป่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าตำรวจมาล้อมบ้าน10 คน ถ้าไอ้นี่ออกไปยิงสู้ตำรวจอย่างน้อยต้องมีตาย1 หรือ 2 คน เพราะคนนี้ ยิงปืนแม่นมากแล้วก็ใจถึงมาก เป็นไปได้ไงที่ยิงต่อสู้กับตำรวจแล้วไม่มีตำรวจตายสักคนเดียว อันนี้รุ่นพี่ผมบอก โอเค กรณีที่สาม อันนี้ ลูกพี่ผมบอก จะงงว่ามีเพื่อนมีรุ่นพี่มีลูกพี่ ลูกพี่ใหญ่เล่าให้ฟัง ในวงสนทนา ก็คือมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งมีโจรไปปล้นชาวต่างชาติ แล้ว ไอ้คนอยู่ในการนี้เป็นตำรวจตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนะ ไปปล้นชาวต่างชาติ แล้วปรากฏว่ามาจับลูกน้อง ของลูกพี่ผมเนี่ยไป ลูกพี่ก็ถามไอ้ลูกน้องเขาเนี่ยว่าไอ้ปล้นจริงหรือเปล่าวะ ปล้นจริงไหม ได้ไปปล้นไหม ถ้าปล้นจริงก็บอกกูมา เดี๋ยวกูก็จะหาทางช่วยเหลือมึงหนักให้เป็นเบาไงปรากฏว่าไอ้นี่บอกผมไม่ได้ยุ่งเลยครับไม่ได้ไปปล้นไม่ได้รู้จักหาเหวอะไรเลย ก็โอเคก็ไม่ได้ปล้นก็จบละก็ปรากฏว่าโดนตำรวจอุ้มไป ตำรวจมีชื่อเสียงตอนนี้ด้วยนะ อุ้มไป แล้วปรากฏว่า ก็ไปโดนดวลปืนกับตำรวจเหมือนกัน แล้วก็โดนวิสามัญฆาตกรรมเหมือนกัน นะครับ สามเหตุการณ์นะครับอันนี้คือวิสามัญฆาตกรรมปลอม ก็คือโดนอุ้มไป ก็คือโดนจับไป แล้วก็มีเหตุวิสามัญฆาตกรรม บางครั้งเขาเอาไปเค้นความลับ ให้กินยากล่อมประสาทบ้างอะไรบ้างบางคนนะบางครั้ง อันนี้พี่เขาบอกเลยนะเอากระสอบคลุมตัวนะไปขังไว้3 วัน ไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวไม่ได้แดกอะไรเลยอยู่ในนั้นนะ แต่ก็ เขาโชคดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยออกมาก่อน ท่านก็ ตายแล้ว เราก็มักจะเรียกว่าโดนวิสามัญจริงๆไม่ใช่ครับ เขาเรียกว่าอุ้มฆ่าครับ อุ้มฆ่า สำหรับผมประสบการณ์ของผมนะผมมีเพื่อนทั้งตำรวจแล้วมีเพื่อนทั้งโจรนะประสบการณ์นะตำรวจคนอื่นไม่รู้นะแต่ตำรวจที่เป็นเพื่อนผมนะผมรู้ว่า ใจถึงสู้โจรไม่ได้ โจรมันใจถึงกว่าเพราะโจรมันเป็นสายเลือดไง มันเกิดมาเพื่อเป็นโจรมันเกิด มาด้วยจิตใจที่อำมหิตมันสามารถยิงกระบาลคน ได้แบบไม่สะทกสะท้านนะ แต่ส่วนตำรวจ บางครั้งก็เป็นคนเรียบร้อย เป็นเด็กเรียน ใช่ไหมต้องเป็นเด็กเรียนดิท่านไปสอบ ในร้อย ไม่ได้หรอกไปสอบเตรียมทหารไปสอบ ไปเรียนต่อในร้อยไม่ได้หรอกอันนี้พูดถึง นักเรียนที่เรียนมานะ พวกนี้ก็ไม่ใช่แบบมีจิตใจอำมหิตไงแต่ได้รับการฝึกสอนมา ก็ทำให้มาทำหน้าที่ ใช่ไหม แล้วผมก็ไม่เคยเห็นตำรวจดวลปืนกับโจรตัวตัวสักทีหนึ่ง อาจจะมีก็ได้นะ แต่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้คงจะมีครับที่ดวลปืนตัวตัวเพราะตำรวจใจถึงก็มีนะ ก็ยังไม่เคยเห็นส่วนมากก็จะ10 1 20 1บางครั้งก็เป็นร้อยคนไปล้อมหมู่บ้าน เอาอะไรพูดเรื่องนี้อะไรก็คือมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ห้องส่งผมก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นธรรมชาตินี่คือเป็นสีสันของรายการครับ นะมีหมามั่ง มีผีมั่งมีงูมั่งบางทีงูแม่งเลื้อยผ่านไปบางทีมีตัวเหี้ยผ่านไปแล้วหันมามองผม แล้วแม่งก็เดินต่อไปผมก็ว่าเฮ้ยพวกเดียวกันเนี่ยว่ะดีนะเหี้ยมันกลัวคนเนี่ยไม่กลัวคนเนี่ยเพราะ มันก็จะเข้ามาหาเรานึกออกปะ เอามาต่อ พอละ นะ ก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์เนี่ยเพราะ ว่าไอการวิสามัญฆาตกรรมมันเป็นยังไง แล้วผมก็คุยกับตำรวจหลายต่อหลายคนนะเขาก็ไม่ได้แบบว่า มีความชื่นชมยินดีมีความอะไรนะ ภูมิใจในตัวเองนะเพราะว่า หลายคนนะเขาบอกว่า เขานอนไม่หลับอ่ะ เวลาไป ไม่ได้วิสามัญนะไปอุ้มฆ่าใครอ่ะและส่วนมากลูกพี่ให้เขาทำส่วนมากก็เป็นนายตำรวจชั้นประทวนให้เป็นคนยิงอะไรแล้วมันก็จะติดตาไง อย่าว่าเลยเราแม่ง ยิงหมาตายไม่ต้องยิงหมาเอาขับรถชนหมาตาย เราเห็นหมามันพงาบพงาบอ่ะมันยังติดตาเลยเห็นหมาโดนยาเบื่อตายน้ำลายฟูมปากอ่ะมันยังติดตาเลย ใช่ปะ มันยังติดตาเลย แล้วถ้าเราเป็นคนทำอ่ะ เราเป็นคนขับรถชนหมาไง แล้วมันดิ้นตายเนี่ยเรายังติดตานอนไม่หลับไปหลายวัน แล้วนี่เป็นคนนะครับ เขาจะเป็นโจร ก็ตาม เดี๋ยวผมย้อนกลับมาหน่อยส่วนคนที่โดนอุ้มฆ่านะก็ส่วนมากก็จะเป็นโจรนะครับผมโจรย้อนกลับมาหน่อยส่วนมากจะเป็นโจรส่วนมากจะมีคดีแต่บางครั้ง มันไม่ได้ เป็นคดีที่เขาก่อ พอโดนอุ้มฆ่าเสร็จปุ๊บตำรวจก็จะจับไปใส่คดีที่เคลียร์ไม่ลงในโรงพัก อาจับไปนี่ใส่นี่ใส่ก็ปิดคดีปิดคดีปิดคดีไปเนี่ยส่วนมากก็ ไม่มีนะที่จะไปอุ้มฆ่าคนดี ไม่มี มีก็น้อยมากๆมีก็คือไปอุ้มคนดีเนี่ยมารีดแต่ดีพังเผลอพังมือ ตาย ก็มี นะครับผมอ่ะ ก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันผิดถูกก็ว่ากันไปนะ เพราะผมหนึ่งไม่เคยไป วิสามัญฆาตกรรมใครสองไม่เคยโดนใครวิสามัญฆาตกรรมสามไม่เคยโดนอุ้มฆ่าเพียงแต่โดน อุ้มไปปรับทัศนคติก็เท่านั้นเอง นะครับผมนั่นคือเรื่องราว ที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ มาซื้อหนังสือครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้เล่มละ290 บาทรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็พิธีกรรมพิธีการต่างๆเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดนะครับติดต่อผมได้3ช่องทางครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเป็นภาษาไทยไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับแล้วก็บูชาพระนางพญาสยามครับ290 บาท บูชาได้ปลุกเสก3วาระศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับเข้าไปดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยในช่อง YouTube นะครับหนึ่งในนั้นก็มีกระถางครับกระถางต้นไม้ครับเป็นกระถางแคนตัส นะสวยงามมากใช้เวลาทำ3ชั่วโมงนะครับเป็นงานศิลปะช่วยซื้อกันหน่อยขายใบละ220 บาทเท่านั้นเองครับผม ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตาม คลิปนี้ที่ติดตามช่องกริชโพสต์ชาแนลด้วยดีเสมอมา ขอให้มีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้